ทุกคนมื้อนี้มาผมมาพอกับแก้วแก้วคือเก่าเส้นเก่าเส้นเคยจ้าแต่ว่าเปลี่ยนบรรยากาศหน่อหนึ่งมื้อนี้ก,กัเลิกเวียกเลิก,เลก,เลกงานมาแล้วจเจ่าทุกคนไปพักจ้าก่อนจะไปพักเราก็ต้องมาทักทาย FC ก่อนอันนี้ก็สิเป็นเพื่อนก่อนที่เราไปอัดมาไว้ให้ตรงกัวเนาะก็หลายอยู่แต่ว่าถ้าจะไปพักแต่มื้อนไหร่จะมาอ่น รีวิวดววูพามาเบิกว่าก้อนเฟืองมันก้อนใหญ่จังเลแต่วมื่อนี้เขาสิไปหดผักก่อนจ้าก่อนอื่นเราก็ไปเปิดน้ำกันเลยจ้าทางลงไปเปิดน้ำเนะาะเพราะว่าอยูอนน่อันนี้ก็จะเป็นสวนหรือา่หน้าของเจ้าเกี้ยวเองอันนี้เขาก็จะเป็นไดไดห้องครสองหน่วยเนาะเพราะว่าอันนี้ก็คือนอ้นองน้องนีพอบอกว่าเลี้ยงปลาแต่สงสสยเลี้ยงปลาวานไงกระโดดเราก็าจะมาเปิดที่เอาใส่จะเป็นใส่ไฟฝาจ้าอยู่ให้หน้ารักมีาฟฟ้า เลยไปห่มจะเปิดน้ำแล้วแล้วค่ะก็จะไปหุดพักจ้าอันนี้ก็จะเป็นสวนหรือเป็นนาของเจ้าแก้บเองมันก็ชิย้อนแจงหน,หน่อยนึงไปจ้าไปุดพักจ้าไปหุดพักผัก,กตัวนั้นหฮาฮาเกวานได้สองมือมันกำลังแตกฮาเกวานตัวนี้จะเป็นพักคมที่ฮาวานเลยประมาณสองอาทิตย์แล้ว มันจะงามประมาณนี้แต่ว่าไก่สิพอลกแล้วจ้าจะมีพักคขมส่วนไล่แง่นี้เขาจะเป็นปูผักโขมผักกาดอันนี้จะเป็นผักสลัดผักสลัดนี่ไก่จะพอจ้ลกเลยจ้างามแฮงแต่ว่ามันก็นจะมีพวกผักคขมผักอะน,นะปนน้ำเพราะว่าเขาเคยหวานผักคขมแล้วนตัวในที่บ้านออกมันก็นจะมาออกน้าหลังงามแฮงส่วนนี้เทจะเทจะกรุงเทจะการงานดุงานดอง เป็นราคาเหน,นะอันนี้ผักหอมจ้าผักหอมงามเฮงงามเฮงผักหอมหงผักสมาหหดผักแต่ส่วนทีตัวที่เขาพาเบิงเถอก่อนนะ่ะก็คือทางขุนเจเจนั่นให้เจน,นั่นเขาลกไปแลว้วแต่ว่ามือนั่นจะเกี่ยวประเทายให้เบิงเพราะวะ่จาจะเกลียวก็ไม่ได้ออกมาลกเพราะว่าคาเวีย กับเพื่อออกมามีแต่เขาอีเมลเพิ่นล,ลกอันนี้ก็จะเป็นเพิ่นทีปปุประกาศเสริมจ้าอันนั้นเป็นผักกาศประมาณนี้่วนเขากับหญ,ญ่เป็นไรแต่ว่าต้นมะกรวยทุกคนอาจจะจอว่ามันมีต้นกล้วยอยู่หันแต่ว่าเขาจามาบักอะไรอ่ะไปจ้าไปคดพักคดพักตนเรงๆคดพักแล้วเขากับทได้ไปเกลืออุดอีดหรือว่าตัวมูหน่อยเขาตัวอุดอีด พวกนี้ก็จะเป็นพักที่ห้าวานได้ประมาณสองอาทิตย์อาทิตย์ปลายสองอาทิตย์มันก็นจะใหญ่ประมาณนี้เขาจะใส่ปุ่นสชพุ๋ยให้น้องไกะไกลสิพอลกล็จะแต่ตัวนี้มันก็เพราะช่วงนี้อากาศมันฮอนถ้าเขาหดนำบ่พอมันก็นจะเหี่ยวนี่นำมาแล้วเขาก็จะไปหดนจ้กกา ก็จะหดทั้งส่วนที่ห้หกกาหกบาลก่อนกระอิงตามสายยางวา่าสายยางเ้าลงกันได้ค่กกะก็โหดทางนั้นก่อนเลยน่ามีแต่ก็คือของคนอื่นก็กำลังเกิดเ้าหกบาลได้ประมาณสองคืนน้องกำลังเกิดประมาณหนึ่งจ้า สายเฮาก็หดเล้วเลยจ้าเฮาตัวดแตส่าห์นั้นมาหดผักหอมนี่เพราะว่าผักเอามีสองสายจะเป็นายจะไเป็นไหนก็จะปนอีหน่อยนั่นหดแต่หดพุนหอดเจพ๊ยนเฮาก็จะหดหอนี่เลยค่ะเขาจะปลาอันสายไปโยเลยค่ะไปเกลืออุดอีจ้าไปเกลือลูอุดอีเฮาก็คือตัวหมูตัวอุดอีดหดผักกระสิประมาณนี้ เพื่อพักกางามแหงนี่ก็เป็นพักคงพักหอมนี่ก็ไม่ค่าเพิ่งจะจะให้ลูกวแต่ว่าเขาก็ยังวะมันยังบระธนยาวปันได้เลยบระธานเลยดุก็จะพูดให้มันยาวอีกจักหน่อยจังที่โลกกินกับหลับก้อยซอยแซหอมคักขนาดชมเืือพักหอมนี่ ประมาณนี้จ้าหดผักยำแรงๆบรรยากาศคนดีเลยตรงไห่ทงนาแต่ห้องเฮาบม่เป็ทงไห่ใช่ไหม้องเฮา,ยายอ,อ,อยู่กลางป่าไปจ้าไปเกี่ยวอีดก,กันจ้าอ่ะจะจับเม็ประมาณนี้จะไปเกี่ยวอีดจ้าอีดเฮาก็จะมีอันนี้เป็นต้นกล้วยบด ก็อีพอบนไว้ก็จะแปะเป็นอาหารเสริมห้ทิตยก็ะจะเป็นตัวไก่สามารถกินห้องกินแต่ว่าใหาไปเกออจีก,ก่อนเอาไหลประมาณเนตแล้วบนกนันทำมีเป็นตัวไก่ลหมดแซเลยแต่ว่าให้ไปเกืออุดอีก่อนแต่เอาไปน,น้ำเรือไปค่ะ ก็เอาไปกลืนกับอันต้นกล้วยบดประมาณนี้ไก่ท่านก็ชิดมาหนึ่งเลยขอหอดยามหอดงงขยิบในหัวอาหารแล้วมากระชิบมาเกียบอุดอีดแล้วเขาจ้งชิมากเกือบเป็นเกืกอกไก่เขาก็จะผ่านชวนผักที่เขาหดไปเมื่อกี้นี้ทุกทางนี้แต่ว่าเหาจะผ่านทางนี้เพราะว่าเขาอุดอีดให้อยู่ ปัะมานี้่คือตัวลูกน้อยมันอันน,นี้ตัวแมา่าตัมโตอันนี้จะเป็นตัวลูกเราก็จะเอาห้ามหรือว่าอันป,ป้ายเขาปนกันกับอัน ว่บดที่นี่ที่เขาเอามาตักประมาณนี้ะนำใส่เาาราจะมาคุลเลยคุลเลยเห็นเขากัน เราก็จะตักตุ๊อีกอีนี่ยตงไเนี่ยตักาก็ต้องกินต้องอาบอยู่ตรงกันจะลุกน่อยเราก็จะอ,าอา้าเป็นหาให้ก อันนี้คือขอบลูกหน่อยจ้ะจะมีเป็นมีไก่ทำกินล่ะ จะเป็นลุกแน่นอนตลุกน่อนแต่สีบสารวนเป็นอะไรบ่าคือตัวแม่ใ่ตัวแม่ใจะสลรวน เกือหมูแล้วแล้วเราจะไปเกือบตัวไก่ตัวเป็ดกันจ้าเกือบจะมูแต่ว่าตัวไก่ก็จะมากินน้ำ